จ่าสิบเอกชาคริตนี่ฮะ อาชีพก็รับราชการทหารหน่วยหน่วยทหารช่าง ผมเป็นโรคความดัน เขาเรียกว่าความดันโลหิตสูงและ ประมาณก็ ผมเป็นจำได้วันที่ก็วันที่เป็นลมวันนั้นวันที่ไม่สบายวันนั้นก็คือประมาณวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปีสี่สอง แล้วก็เป็นมาเรื่อยก็วันนั้นอาการก็คืออยู่ดีๆมันก็วูบลงไป อาการหน้ามืดเพื่อนก็พาไปโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลประมาณสามคืนอาการก็ ดีในขณะที่อยู่โรงพยาบาล แต่หลังจากออกมาประมาณประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เนี่ย อาการจะเริ่มเป็นอีก ผมจะเป็นเป็นหายหายเข้าโรงพยาบาลประมาณ ในปีนั้นรู้สึกประมาณห้าครั้งเวลาผมปวดเนี่ยคุณหมอบอกว่า เลือดเนี่ยส่งมาเลี้ยงหัวใจไม่พอสูบจิตเราเลี้ยงหัวใจไม่พอ ก็เลยทำให้อาการหน้ามืดแล้วก็มือเท้าชาเย็นชาคล้ายๆมันมันชาบางทีมันเป็นนี่ผมมันเป็นโรค คือล็อกนิ้วล็อกฮะพอกลางคืนเนี่ยบางครั้งผมก็ต้อง ล็อกออกมาผมเป็นสองข้างสองข้างเลยมีหลายๆโรงพยาบาลที่ไปแล้วก็อาการก็ไม่ดีขึ้น เพียงแต่ว่าประทังให้ว่าอาการที่วูบอาการที่นั่นอยู่ก็ดีขึ้นแค่นั้นเองแต่จะหายขาดยังไม่หายขาด ประมาณผมว่าประมาณสิบปีได้แล้ว และการปวดนี่ก็คือผมจะมีอาการปวดบั้นเอวปวดหลัง พอปวดมากๆเนี่ยมันจะ เอวนี่ปวดแล้วก็ ร้อนขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง เปรียบถึงท้ายทอย จะมีเขาเรียกว่า อาการท้ายทอยผมเนี่ยมันจะมึนหัวมันจะมึนหัวแล้วก็ คล้ายๆคนไปตีมันอะ แล้วตีมันมึนมึนตาจะพล่า ปวดหลังเนี่ย เวลาจะใส่รองเท้าเวลาเป็นหนักๆเนี่ยใส่รองเท้าเนี่ยใส่ไม่ได้ต้องนั่ง โค้งโค้งใส่รองเท้าใส่เสื้อใส่กางเกงนี่ไม่ได้ ผมต้องนั่งแล้วก็ใส่กางเกง แล้วก็คือพอนั่งเสร็จปุ๊บก็กว่าจะลุกขึ้นได้ก็ต้องใช้เวลาสักนิดนึงเพราะต้องมือดันขึ้นมันคือมันปวดและปวดปวด ปวดมากอ่ะ ผมเคยเคยพูดเล่นกับเพื่อนว่า ถ้ามีเงินห้าหมื่นเนี่ยแล้วหยิบไอ้ความปวดหลังผมออกเนี่ยผมให้เลยห้าหมื่นในวันเดียวในในชั่วโมงเนี้ย แล้วก็เป็นมานั้นเรื่อยเรื่อยมาเป็นมาตลอดก็ไปหาหมอฮะหาหมอปกติก็คือให้ยาคลายเส้น เอ่อและก็พวก คลายกังวลเกี่ยวกับเอ่อที่เรามึนหัวด้วยก็บอกว่าคือบางทีบางครั้งนอนไม่หลับไงมันเจ็บ หน้าอกด้วย คล้ายๆมันจุกที่ลิ้นปี่เราเนี่ยแล้วก็มันจะ เอ่อเขาเรียกว่าเจ็บทะลุหน้า เอ่อทะลุหลังอะไรพวกนี้เขาเรียกผมก็พูดไม่ค่อยถูกแล้วก็ปวด ขาขึ้นมาอยู่ถึงท้ายทอยแล้วก็มึนหมอก็ให้ยาอาการคล้ายๆ คลายเส้นและก็คลายกังวลด้วยเพื่อให้เรานอนหลับนะผมนอนไม่ค่อยหลับประมาณตีสามเนี่ยผมจะตื่นแล้ว ตอนประมาณเที่ยงคืนบางทีผมก็ตื่น เพราะว่าบางทีพอตื่นเสร็จแล้วมันนอนไม่หลับแล้ว มันอาการเขาเรียกว่า มันกังวลเนี่ยมันกังวลแต่จริงแล้วเราไม่ได้กังวลอะไรแต่มันนอนไม่หลับแค่นั้นเองครับ เคยคุยกับแพทย์แล้วก็บอกว่าถ้าเรากินยาเยอะๆเนี่ยมันเกี่ยวกับไตกับตับด้วย ผมก็ต้องพยายามว่าถ้าเราไม่กิน พยายามออกกำลังกายแต่ปกติผมก็ออกกำลังกายทำงานตลอด แต่ทีนี้ ถ้าเกิดเราไม่กินปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราคล้ายๆประมาณห้าวันเนี่ยถ้าไม่กินยาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มแล้ว มันจะเริ่มปวดขึ้นมาคล้ายๆมันมีเหมือนกับเราพูดง่ายๆว่าเหมือนกับอะไรที่มันวิ่งจี๊ดจี๊ดจี๊ดขึ้นมาเรื่อยแล้วก็ไป ถึงท้ายทอย ทีนี้มันจะมึนอยู่ข้างหนึ่งผมจะเจ็บข้างขวานี่ไอ้ข้างซ้ายเนี่ย บางครั้งมันจะมีปูดอยู่ข้างหลังเนี่ยแล้วก็ให้ ลูก ลูกสาวเนี่ยนวดคึงเล่นเพราะว่ามันจะได้คือมันคลายคลายลงนะฮะ นั่นแหละมันมัน แต่ว่ามันก็ไม่ดีฮะมันก็แค่ประทังแล้วก็ แค่คลายคลายปวดแค่นั้นเอง อาหารเสริมก็ทานกับคนป่วยฮะคนป่วยยังไงก็ต้องทานใครแนะนำอะไรดีก็ต้องทานอยู่แล้ว อ่าก็ ก็ทานมาหลายอย่างเหมือนกัน กินไปเรื่อยแต่ว่ายิ่งกินไปมันก็ยิ่งไม่มันยังไงอะ พอเขาบอกว่าสมมติสิบห้าวันเนี่ยเขาจะรู้ผลใช่ไหมครับแต่ทีนี้ มันตามสิบห้าวันแล้วผมก็ยังยังเหมือนเดิมผมต้องใช้ยา ยาหลวงยา โรงพยาบาลอยู่เหมือนกันเหมือนเดิมทีนี้มันก็คือไง ก็เลยว่าอยากกินดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเสียตังค์ด้วยเปลืองตังค์แล้วก็ มันก็ไม่ดีขึ้นก็เลยหยุดทาน ก็เลยว่าเนี่ย <coughs> ไอ้โรคตัวนี้มันสงสัยมันมันอยู่กับผมตลอดแล้วมั้ง <laughs> ครับก็ แฟนแนะนำมะโฮให้ทานครั้งแรกผมก็ไม่เชื่อฮะเพราะว่ายังไงพ่ออาหารเสริมเราก็โดนมามาเยอะแล้วก็ทานมาเยอะแล้วแฟนบอกว่าลองดู มันก็ไม่น่าเชื่อถือพูดครั้งแรกก็มันดูแล้วไม่มันน่าจะเป็นตัวยาหรือเป็นอะไรใช่ไหม แต่ความรู้สึกตอนนั้นก็ ลองดูสักครั้งหนึ่ง ก็บอกว่ามะโฮมะโฮแฟนก็ไปเคยไปอบรมมาแล้วเคยไปดูที่บริษัทดูหลายๆคนที่เขาหายไปแล้วแล้วก็เรามา ลองกินดูผมก็เรียน วันแรกที่ทานก็ เช้าซองเย็นซอง กินไปประมาณสัก สามวัน ผมก็เริ่มมีอาการ มันมีความรู้สึกว่าแน่นหน้าอก แน่นหน้าอกแล้วก็ เอ่อ หายใจไม่ค่อยคล่องอะแต่ว่าก็กิน พอกินน้ำแล้วก็ในคืนนั้นตอนที่ยังเจ็บหน้าอกเนี่ยผมก็กินอีกซองหนึ่งแล้วก็ พอพักผ่อนต่อ ก็ดีขึ้น ก็หลังจากนั้นไปประมาณสักห้าวันวันที่ห้านี้รู้สึกว่า จากวันที่เราครั้งแรกพูดตรงๆนะฮะบอกว่าผมไม่ไม่ได้เชื่อตรงนี้เลย แต่เสร็จปุ๊บเนี่ยพอวันที่ห้าพอวันที่สามนี่เรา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 เริ่มไม่ค่อยมั่นใจแต่พอวันที่ห้านี่ผมรับรองได้เลยผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมั่นใจในมะโฮว่าที่เขาพูดมาเนี่ยที่แฟนพูดมาเนี่ยเออจะเริ่มมีความจริงแล้วผมมีความหวังแล้วเพราะผมคนป่วยยังไงผมก็ต้องต้องหาอะไรที่ดีๆกับทานกับร่างกาย ทีนี้ พอวันที่ห้าเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าที่เราผมปวดหลังอยู่ปวดท้ายทอยอยู่มันจะเริ่ม คือพูดง่ายๆว่ามันจะเริ่มหายมันจะเริ่มคล้ายๆแทนที่เราจะปวด ใส่กางเกงไม่ได้ ผมต้องลงนั่งนั่งลงไปใส่กางเกงแต่นี้ผมก็ยืนขึ้นมาแล้วใส่กางเกงได้ แล้วก็โล่งสมองเนี่ยคือถ้างานท้ายทอยนี่ผมโล่งมันไม่มีความรู้สึกจะต้องมานั่งนวดนั่งปวดนั่นอยู่ดีขึ้นฮะดีขึ้นมาก หลังจากวันที่ห้านี่รู้รู้เรื่องว่าคือ มันจะมีมันจะมีคล้ายๆสัญญาณบอกว่า เรามีความโล่ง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 ขึ้นมา แล้วก็ คล้ายๆคนสบายตัวเริ่มสบายแต่ผมก็ทานไปเรื่อยทานไปเรื่อย ถ้าไม่ได้เจอมะโฮนะครับบอกว่าคือที่ผมพูดในครั้งแรกว่า ในขณะที่ผมปวดเนี่ยปวดหลังเนี่ย มีเงินสักห้าหมื่นเนี่ยถ้าใครสามารถหยิบออกไปทิ้งที่ไหนก็ได้ไม่ให้เข้ามาอยู่ที่ผมเนี่ย ผมให้เลยห้าหมื่น เพราะว่า คนที่ปวดนะครับคนที่ไม่สบายเนี่ยคนที่หลังเนี่ยปวดหลังเนี่ย คนอื่นเขาไม่รู้หรอกว่าเราจะปวดขนาดไหนเราจะมีความรู้สึกยังไง ความรู้สึกของเราที่ว่า ปวดอยู่คนเดียวเนี่ย เราลองสังเกตง่ายๆเนี่ย คนที่มะเร็งคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายหรือคนที่กำลังจะตายสุดท้ายเนี่ย กับคนที่เขาไม่ไม่ป่วยเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกหรอกเพราะฉะนั้นคนที่ไม่เป็นเนี่ยเขาจะไม่รู้ ว่าความปวดของแต่ละคนความเจ็บป่วยนี่มันมันมันมากมัน มันมากต่อความรู้สึกและก็สภาพจิตใจนะ ถ้าพูดถึงมะโฮเนี่ย แม้แต่ลูกตัวเล็กผมเนี่ย ผมใส่ให้นมกินถ้าผมไม่คือพูดง่ายๆว่าไม่ไม่เชื่อมั่นกับในในตัวมะโฮในสินค้าตัวนี้นะครับ ผมจะไม่ให้ลูกตัวเล็กผมทานเพราะว่ายังไงผมก็ต้อง เอ่อระวังเรื่องสุขภาพของลูกอยู่แล้วเพราะว่าผมเคยเป็นทีนี้ผมเชื่อมั่น ผมไม่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผมให้ร้อยหนึ่ง เพราะว่าต้องให้มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าดีมากครับผมยอมรับว่าดีจริงๆ ผมบอกว่า เอ่อเรามาเปรียบเทียบอย่างนี้ คนที่เลี้ยงนกใช่ไหมครับนกเขาเราทานไม่ได้แต่เขาซื้อราคาสามล้าน สามล้านตัวนิดเดียว จานเดียวทอดแป๊บเดียวเรากินหมดใช่ไหมครับแต่สุขภาพเราเนี่ยเราขายไม่ล้านหนึ่ง ทีนี้มาเปรียบเทียบว่า ถ้าสินค้าตัวไหนที่เขาบอกว่าแพงแต่มันดีสุขภาพเราเนี่ย คุณไม่ต้องลังเลหรอกครับคนที่ไม่ป่วยเนี่ยเขาไม่รู้หรอกแต่คนที่ป่วยเนี่ยเขาต้องรู้ดีว่าแค่สามพันสาม กับสุขภาพของเขาเนี่ย เขาว่าไม่แพงหรอกครับแค่เป็นแค่เรื่องนิดเดียวเอง เพื่อสุขภาพเพื่อชีวิตที่ดีเพื่ออะไรที่เราต้องคิดไปว่าจะดีกว่าสามพันสาม กับเงินตัวแค่นี้กับสุขภาพเราเนี่ยผมว่าอันนี้แค่นิดเดียวครับ